ค่ะ เมนูวันนี้นะคะ เมนูวันนี้จะมาตำขนมจีนนะคะตำซั่วขนมจีนนะ อันนี้โขลกพริกกับกระเทียมไปแล้วนะคะโขลกพริกกับกระเทียมไปแล้ว ความเผ็ดตามชอบเลยนะคะ ความเผ็ดตามชอบเลย จากนั้นก็ใส่ นี่เลยค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไป ใส่มะเขือ ใส่มะเขือเทศไปอีกจะได้นัวๆ จะได้กลมกล่อมนะคะ ตำขนมจีนวันนี้แล้วก็นี่เลยถั่วฝักยาวที่เราหั่นไว้นะคะ ใส่ลงไป วันนี้จะเป็นเมนูตำซั่วขนมจีน แล้วก็ใส่มะนาวลงไปนะคะ มะนาวยังไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเราใส่ มะเขือเทศไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเกินไป แล้วใส่น้ำตาล น้ำตาลนี้คือเป็นน้ำตาลที่ น้ำตาลทรายนะคะ ละลายกับน้ำอุ่นไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไป หนึ่งทัพพีเลย ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ 1ช้อนนะคะ ใครชอบนัวก็ใส่เยอะ ใครชอบผงชูรสก็ใส่ผงชูรสได้นะคะ ใครกินผงชูรสก็ใส่ผงชูรสได้ แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาร้าลงไป 1ทัพพี ปรุงรสตามต้องการเลยนะคะ พอดีเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เมนูตำขนมจีนวันนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ ใครที่ อยากลองทำดูนะคะ เอาไปลองทำดูเนาะตำขนมจีน ตำซั่วขนมจีนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูตำขนมจีนนะคะ เป็นเมนูง่ายๆทำง่ายๆนะคะ ใครที่ทำไม่เป็นก็เอาไปลองทำดูนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะตำขนมจีนนะคะ เมนูง่ายๆวันนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาไปลองทำดูนะคะ ใครที่ อยากลองนะคะ อยากทำกินเองนะคะทำกินเองปลอดภัยนะคะ ใครที่ชอบก็ลองดูนะคะ ลองทำดูทำง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ เครื่องไม่เยอะนะคะ ลองดูค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจไอดินถิ่นบ้านๆด้วยนะคะ